เป็นยังไงกันล่ะคะแค่ไฮไลท์เนี่ยก็พลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับ Ozoning Fresh ในวันนี้เรามาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นข่าวของพี่นัทศักดาธรนะคะนัททิวแล้วก็พี่โบค่ะ เพราะเขาได้ไปถ่ายแฟชั่นนะคะ กับนิตยสาร GM ค่ะ ซึ่งถ่ายครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะทั้ง สาม คนเนี่ยเปลี่ยนลุคเป็นผีทีเดียวค่ะ ไปถ่ายที่ถึงที่แมนชั่นเซเว่นเลยนะคะ คอนเซปต์เนี่ยก็ดู dark dark น่ากลัวน่ากลัวค่ะ ทั้ง สาม คนนี้จะเป็นยังไงเปลี่ยนลุคแล้วจะเท่ขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับทุกๆคนนะครับแฟนๆชาว Ozoning Fresh นะครับกำลังอยู่กับผมนัททิวนะครับก็วันนี้เนี่ยผมมาทำงานถ่ายเป็นแฟชั่นเซ็ตนะครับสำหรับนิตยสาร GM นะครับผมซึ่งวันนี้คอนเซปต์เนี่ยเป็นฮาโลวีนแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียว มีอีก สอง คนนะครับผม เอ เอฟ เราที่มาร่วมสนุกในการถ่ายทำในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็คือพี่โบ เอ เอฟ ห้า แล้วก็พี่นัทศักดาธร เอ เอฟ สี่ นะครับผมเอาเป็นว่าตามผมมาดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็อีก สอง คนเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครครับแนะนำตัวครับ
สวัสดี เอ่อโบสาวิตรีนะ เอ เอฟ ห้า ค่ะ
<laughs> วันนี้เป็นอะไรครับ รู้สึกเหมือนเหมือนไม่สบายนะครับ
วันนี้เป็นผี วันนี้เราก็มาถ่ายแบบกันของนิตยสาร GM ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็เป็นคอนเซ็ปต์ก็เป็นฮาโลวีน เพราะว่าใกล้จะเขาเป็นเอ่อเดือนตุลาของเล่มเดือนตุลานะคะพวกเราก็สลัดคราบนักร้องปกติแล้วก็มาแต่งตัวกันเป็นแบบ
ถูกต้องถูกต้อง อ่านายแบบนางแบบแบบตามคอนเซปต์เอาล่ะ
ฮาโลวีนฮาโลวีนนิดๆ
ตอนนี้พี่โบถึงคิวถ่ายแล้วล่ะครับผม ผมจะพาไปดูคนต่อไป
รักเธอ ก็เพราะเธอ
พี่นัทศักดาธรครับผม สวัสดีชาว Ozoning Fresh ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ดูเหมือนจะไม่สบายกันอีกแล้ว
ไม่ค่อยได้นอนนะครับอืมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
อืม เอาวันนี้มาทำอะไรครับ
<laughs> วันนี้มาถ่ายแบบครับเอ่อธีมฮาโลวีนครับ
อ่าตื่นเต้นไหมครับ
ก็มาด้วยกัน สนุกครับ สนุกชอบแต่งอะไรแปลกๆแบบนี้นะครับ อืม
อืม
นี่เป็นผีอะไรเนี่ย
วันนี้อะครับ เป็นผีที่หล่อที่สุดในโลก เอาล่ะ เอาเป็นว่าพามาแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพเบื้องหลังแล้วกันว่าตอนเราถ่ายทำกันเนี่ย จะเป็นยังไงครับ ผมไปดูกันเลยครับ
ยังดีใจคอยสักวันเธอจะเห็นกันแค่เท่านั้นพอ แค่คนคนนี้อยากได้อยู่เคียง
วันนี้เราก็ได้นายแบบนะครับเป็นน้องโบนะครับแล้วก็น้องนัทกับนัทนะครับผมเพราะว่าเราอยากจะให้น้องเนี่ยเขาได้ดูเปลี่ยนลุคมั่งปกติ อารมณ์ประมาณผี Twilight อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแวมไพร์หนุ่มรูปหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆแล้วน้องเขาก็มีความเป็นแบบนายแบบนายแบบอยู่ในตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขา professional อยู่แล้วถ่ายแป๊บเดียวได้เลยครับผม
ใจอยากอยู่ดูแลแต่เธอได้ทำเพื่อเธอไปเรื่องอื่นใด
มาถึงตอนนี้นะครับ พวกเรา สาม คนก็ถ่ายแฟชั่นเซตของหนังสือ GM เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ ก็คือเป็นแบบได้แต่งหน้าแล้วก็แบบแต่งตัวแล้วก็ทำผมในแบบที่แบบไม่เคยทำมาก่อน
แต่วันนี้ถ้าสังเกตดูนะครับ จะเป็นวันที่หนาวที่สุดที่ประเทศไทยเคยเจอมานะครับ ดูจากชุดนัดได้นะครับ
ครับ
หนาวมากกี่ชั้นนะข้างในข้างในกี่ชั้น
กี่ชั้น หลายหลายมากหลายมากไม่รู้จะนับยังไงดี
หลายมากครับอันนี้ อันนี้คือผมผมยัง
มันแบบว่า
ถอดไปหน่อยแล้ว
ตอบไปเยอะแล้วครับ เอาเป็นว่าหนังสือ GM เนี่ยจะวางแผงในเดือนตุลา
สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ
ใช่
เจอกันแน่นอนครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ดูดีกันทั้ง สาม คนเลยนะคะ พี่นัทศักดาทรกับนัททิวนี่อื้อหือดูเท่มากๆเลยค่ะ ส่วนพี่โบเนี่ยมินว่าลุคเนี้ยเซ็กซี่นะคะพี่โบ